ทุเรียนที่เราเอามาปลูกเนี่ยจะเป็นทุเรียนเสริมรากนะคะ โคกอันเนี้ยก็จะสูงอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะคะ ที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นค่อนข้างต่ำหน่อยนะคะ เราก็เลยต้องยกร่องขึ้นมาช่วยเพื่อให้ร่องเนี่ยช่วยระบายน้ำสวัสดีค่ะ วันนี้สวนภูเรียนจะพามาดูวิธีการเตรียมแปลงปลูกทุเรียนนะคะ จำนวนก็ร้อยกว่าต้น เนื้อที่ก็ประมาณห้าไร่นะคะ จะมีทั้งแบบยกโคก แล้วก็จะมีทั้งแบบทำร่องนะคะ เดี๋ยวทุเรียนที่เราเอามาปลูกเนี่ยจะเป็นทุเรียนเสริมรากนะคะ สามถึงสี่ ขา เอ่อ เวลาที่ปลูกเนี่ยผ่านมาก็ต้นนี้ก็ผ่านมาประมาณสิบเดือนแล้วค่ะ ปลูกเมื่อประมาณเดือนเมษานะคะ ปี ปีหกหกค่ะ แล้วก็นี่ผ่านมาก็เป็นเวลาประมาณสิบเดือนแล้วนะคะ วันที่เราเอามาปลูกก็จะเป็นทุเรียนเข่ง ต้นก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยเสริมสี่ขาเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เนี่ยต้นก็จะสูงประมาณนี้แล้วผ่านมาสิบเดือนมันก็จะสูงได้ขนาดนี้ค่ะ สำหรับท่านใดที่อยากรู้วิธีการดูแลรักษาทุเรียนให้โตเร็วแบบนี้นะคะ เข้าไปดูได้ในช่องออนไลน์ของสวนทุเรียนของเราได้เลยนะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเตรียมแปลงปลูกทุเรียนกันนะคะ ในเนื้อที่ห้าไร่จำนวนก็ร้อยกว่าต้น จะมีทั้งแบบยกร่องนะคะ แล้วก็จะมีทั้งแบบโคก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เราจะมาดูวิธีการยกโคกปลูกทุเรียนกันนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยพื้นที่อันเนี้ยจะเป็นพื้นที่ต่ำนะคะ เราก็จะมาโถมดินก่อนข้างล่างเนี่ยนะคะ ข้างล่างเราจะโถมดินก่อน แล้วพอถมดินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำโคก โคกอันเนี้ยก็จะสูงอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะคะ ความกว้างของโคกก็จะอยู่ที่สี่เมตร ผ่าศูนย์กลางนะคะ สี่เมตร ความห่างของระยะต้นเนี่ยก็อยู่ที่แปดเมตรนะคะ ดินที่เอามาโถมเนี่ยก็จะเป็นดินร่วนปกติเราเนี่ยค่ะ ดินร่วนหน้าดินเนี่ยค่ะ เราที่นี่เราจะไม่ใช้ลูกรังเวลาเรารดน้ำทุเรียนโคกนะคะ เราก็จะฉีดไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าท่านใดที่มีสปริงเกอร์ก็เปิดได้เลยนะคะ แต่ถ้าใช้สายยางก็จะลดนะคะ จะลดทั่วๆโคกอย่างเงี้ย เนี่ยลดให้หมดเลยนะคะ ลดซ้ำๆกันหลายๆรอบนะคะ ฉีดใบได้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการปลูกทุเรียนแบบยกร่องกันนะคะ แปลงเนี่ย จะเป็นที่ค่อนข้างต่ำหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นแปลงผลไม้เดิมที่มีไผ่
สวัสดีค่ะ ที่นี่สวนภูเรียนนะคะ
เอ่อ แล้วทีเนี้ยมันจะที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นค่อนข้างต่ำหน่อยนะคะ เราก็เลยต้องยกร่องขึ้นมาช่วยเพื่อให้ร่องเนี่ยช่วยระบายน้ำ แล้วก็จะเอาดินข้างล่างเนี่ยขึ้นมาเสริมข้างบน เพื่อให้พ้นน้ำเพื่อ ที่จะไม่ให้ทุเรียนของเราเนี่ยเป็นโรครากเน่าโคนเน่า นะคะ ทีนี้ก็จะเป็นระยะของการปลูกทุเรียนว่าห่างเท่าไหร่ก็ยังคงความห่างแปดของแปดคูณแปดเมตรเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราก็จะมีร่องระหว่างกลางอย่างเงี้ยค่ะ แปลงเนี่ยจะเป็นแปลงผลไม้เดิมที่มีต้นหลากหลายนะคะ รวมทั้งตอไผ่ด้วย ตอไผ่เนี่ยก็เราปลูกไปแล้วเราไม่ต้องขุดออกนะคะ แล้วก็เพียงแต่ว่าทำให้เขาตาย แล้วพอตายแล้วเนี่ย พวกไผ่หรือรากไผ่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นปุ๋ย จะเป็นปุ๋ยที่ทุเรียนเอาไปเป็นอาหารได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการวางระบบน้ำกันนะคะ อันเนี้ยจะเป็นแบบร่อง ซึ่งเสร็จแล้วเราก็เลยทำเป็นแบบสปริงเกอร์ เอ่อ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นท่อเมนนะคะ ท่อเมนที่มาจากเครื่องปั๊มน้ำอะนะคะ อันเนี้ยจะเป็นสองนิ้วนะคะ ท่อ พี วี ซี สองนิ้ว แล้วเราก็จะมาลดเป็นนิ้วครึ่งนะคะ เข้าแปลง ลดเป็นนิ้วครึ่ง แล้วทีนี้พอแยก เอ่อ พอแยกตัวนิ้วครึ่งแล้วเนี่ย ก็จะเข้ามาเป็นสี่หุนนะคะ สี่หุนมาหาต้น อย่างเงี้ยค่ะ ต้นหนึ่งเนี่ยเราจะวางสองหัวนะคะ ความห่างจากต้นมาถึงอ่าสปริงเกอร์เนี่ยอยู่ที่เมตรสิบ นะคะ แล้วทีนี้ตอนหัวเนี่ยนะคะ หัวเนี่ยถ้าทุเรียนเรายังเล็กอยู่เนี่ยไม่แนะนำให้ใช้แบบ หัวหัวหมุนกลมๆอะนะคะ เราจะใช้แบบหัวที่เขาเรียกว่าหัวงูเห่าอะค่ะ อันเนี้ยจะเป็นหัวแถบเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ เนี่ยจะเป็นหัวแถบเดียวแล้วสองตัวเลยฮะ มันจะเข้าหากันอย่างนี้เลย ทีนี้พอตัวหัวของงูเห่าเนี่ยถ้าเข้ามาหากันเนี่ยต้นทุเรียนเล็กอย่างเงี้ยจะได้รับน้ำเต็มที่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการให้น้ำทุเรียนเล็กนะคะ หัวเนี่ยก็จะเป็นหัวงูเห่านะคะ แบบครึ่งวงกลมนะคะ ตอนเล็กเนี่ยเราก็จะให้ครึ่งวงกลมเพื่อให้น้ำสองด้านเนี่ย ชนเข้ามาแล้วให้ทุเรียนเล็กเนี่ยเขาได้น้ำที่เต็มที่ ระยะเวลาที่เราให้เนี่ยก็ประมาณสิบนาทีก็พอนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ทำไม น้ำค่อยอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะไม่พอ ทีนี้พอทุเรียนโตเนี่ยเราก็ใช้สปริงเกอร์แบบสามร้อยหกสิบ หกสิบองศานะคะ แล้วก็เราก็ลดโซนลงจากสี่โซนเนี่ยเราอาจจะเหลือสักสามโซน อย่างเงี้ยค่ะน้ำก็จะแรงขึ้น สำหรับท่านใดที่จะทำแปลงปลูกผลไม้หรือปลูกทุเรียนก็ดีนะคะ แหล่งน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะคะ สำหรับที่เนี่ยเราจะขุดเป็นสระ นะคะ ก็สระนี้ก็อยู่ประมาณงานหนึ่งอะนะคะ งานความลึกก็อยู่ที่เจ็ดเมตร พอดีขุดลงไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยตาน้ำดีมากเลยค่ะ เราก็เลยไม่ไม่ต้องใช้ขุดบ่อบาดาล ไม่ต้องเจาะนะคะ น้ำพอใช้ค่ะ ขนาดนี้ นะคะ สำหรับ ท่านใดที่แหล่งน้ำไม่ดีนะคะ ก็สามารถไปขุดบ่อบาดาลได้ค่ะ เจาะเอานะคะ ท่านใดที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการปลูกทุเรียน หรือเลือกต้นกล้าทุเรียนเสริมราก สามารถติดต่อมาที่สวนภูเรียนของเราได้เลยนะคะ